ดังฉุดไม่อยู่พระเอกไมกี้ปณิธานคุณหมอฉัตรทำอาคารมาลีนนท์แตกควงคู่จิ้นนางเอกญดาพร้อมแบมสราลีจูเนียร์ปอเคสชวนชาวสีสันบันเทิงเตรียมตัวมันกับงานบู๊ในป่าและงานดราม่าเมื่อแม่มณีรู้ว่าคุณฉัตรคือจุฑาเทพในขวัญฤทัยค่ะ
คืนนี้คือดราม่าหนักหน่วงมากค่ะ เพราะว่าจุฑาเทพได้ วี เอส กับเทวพรหมแล้ว ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผย บอกเลยว่าหนักค่ะ เรียกว่าระเบิดแรงที่สุดก่อนหน้านี้เป็นน้ำจิ้มไปเลย ที่สำคัญคือมันมีจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนและจุดที่ขวัญฤทัยต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความรักกับแม่ตัวเองค่ะ
หนักใจเลยอ่ะ คือแบบโอ้โหระหว่างแม่กับเราอย่างเงี้ย เราแพ้อยู่แล้วไหมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเรานำคนอื่นไปก่อนไง
อืมใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะไปถึงจุดไหนเนี่ย
เรานำไป
มันก็ต้องรอดู
มีเซอร์ไพรส์
ก็เนี่ยเริ่มหวานเริ่มจีบเขาแล้วครับแบบจริงจังขึ้นมาแล้วครับผมแต่ก็ยังยังต้องผ่านครอบครัวเขาอีก
พี่ชายด้วยป่ะ
พี่ชายไม่ต้องหรอกพี่ชายพี่ชายเขา
พี่ชายผมเชียร์ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วนะ
ผลักดันเต็มที่เลยพี่ชายอ่ะ
ก็คือนี่แหละครับผมบุกน้ำลุยไฟเนี่ยแหละครับผมสาม อี พี อาทิตย์นี้แหละครับเราจะได้เห็นกันแล้วว่าฉัตรเกล้าจะลุยไฟบุกน้ำยังไงฝากติดตามด้วยครับสำหรับอาทิตย์นี้ อี พี สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ